สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงประจำสัปดาห์กัน ข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเซอร์ไพรส์ดีๆ จะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เออ เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกกันนะคะอ่ะเป็น choice ดีกว่าเนาะเป็น choice ดีกว่าอ่ะยาดมหมอเยอะเอายาดมยาอมยามองมาแล้วกัน <laughs> เป็น choice เออเป็น choice นะคะเออเป็น choice กันนะ เป็นยาดมแล้วกันนะ เอออ่ะนี่มีสาม นี่สปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะคะแต่ว่าเอามาเป็น choice นะเออแล้วจะสับเลือกกันนะหนึ่ง สองและสามนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกดีถ้ายังไม่รู้สึกดีก็กดพอสไปก่อนนะคะ ใครโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้ว หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่สามนะเพ่งกระแสจิตผ่านออกมาสักสามลมหายใจหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกเป็นสมาธิ หากยังรู้สึกไม่เป็นสมาธิกดพอสไว้ก่อนนะ หากตั้งมั่นได้แล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกสิ่งที่คุณรู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเลยว่าน่าจะเป็นข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครสับสนฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองใครเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง สองและสามอ่ะ เริ่มจากหนึ่งก่อนอ่ะก่อนอื่นขอสูดดมนิดหนึ่ง เข้าได้นะเข้าได้นะสปอนเซอร์เข้าได้นะ <laughs> นะคะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะสัปดาห์ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนะ จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณขอกองละสามใบใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้ ใบที่สองมาค่ะขอดูพลังงานหน่อยสิ อืม ใบที่สามมาค่ะ ว้าวอ่ะ ขออีกสักหนึ่งสำรับนะคะมาดูพลังงานของคุณกันนะคะ ว้าย ตายแล้วตายแล้วโอ้ยใบที่ ห้าแล้วสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานหน่อยเฮ้ย เอาล่ะเอาล่ะอุ้ยตายวายกรีดวีดวีดหุ่นละลา อ้าวกดอีกกดอีกกดไปเรื่อยๆนะโอ้ Congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษาต้องบอกเลยว่ามีดวงชะตาดีมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐี โชคลาภลาภลอยจะถามหามีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะได้เริ่มหรือเหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสจะถูกรางวัลมีโอกาสจะถูกลอตเตอรี่ มีโอกาสว่าดวงชะตาดีมีโอกาสว่าจะมีโชคลาภเออ ดวงชะตาดีเหลือเกินในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้โชคลาภได้ลาภลอยมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโอกาสทางการเงินดีมากจะได้เงินถุงได้เงินถังได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเป็นกระแสเลยทีเดียวนะมีชีวิตที่เหมือนกับว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆขออย่างเดียวอย่าละโมบโลภมาก โลภมากเดี๋ยวลาภหายเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีมีโอกาสจะร่ำรวยเออมีโอกาสการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาแต่อย่าละโมบโลภมากเพราะไม่งั้นลาภหายเท่านั้นเองเออ ดวงชะตาดีมากๆดวงเป็นคนโชคดีดวงเป็นคนจะมีโชคลาภเออ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้โหดวงดีจริงๆดวงดีจริงๆอ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างอืม สดชื่นนะสดชื่น <laughs> เข้าได้นะสปอนเซอร์เข้าได้นะ อ่ะมาดูกองที่สองกันบ้างนะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษาอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณขอดูพลังงานหน่อย สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษาใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้โหโชคลาภมาอีกแล้วลาภลอยมาอีกแล้วใบที่สองมาค่ะโอ้โหใบที่สามมาค่ะ โอ้โห อ่ะ ต่อมาต่อมาขอดูพลังงานหน่อยนะคะขอสักสามใบใบที่หนึ่ง นะ ใบที่สอง <laughs> เอาโหยรวย ใบที่สามโอ้ยตายแล้วโอ้ย กรี๊ดมาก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 อะไรมากอื้อหือ ต้องคลี่ไพ่ให้เห็นให้หมดให้เห็นให้หมดให้เห็นให้หมด เออให้เห็นให้หมดนะเออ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 นะ อ้าว ข่าวใหญ่ข่าวดี สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาดีมีโอกาสร่ำรวยอ่ะ คุณจะมีคนมาช่วยเหลือดวงชะตาจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองโกยเงินโกยทองมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีหากทำธุรกิจการค้าการขายลูกค้าลูกหาจะเข้ามาไม่ขาดสาย ดวงชะตาดีดวงชะตารวยดวงชะตาดึงดูดทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสเหลือเกินทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวย ช่วงนี้ต้องบอกเลยเงินจะไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสาย มือจะได้รับเงินมากมายมหาศาลมีโอกาสจะได้เงินนะได้ทองแบบ ผลิบานมีโอกาสว่าจะได้เป็นมหาเศรษฐีแบบมีเงินมหาศาลณช่วงเวลานี้เลยอ้อ ดวงชะตาดีมากช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยดวงดีดวงแบบมีคนรักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูเมตตานะมีมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องบอกเลยเหนื่อยแล้วรวยอ่ะ นะมีงานเข้ามีเงินเข้ามีโอกาสดีๆเข้ามาค้าขายเหน็ดเหนื่อยแต่เต็มไปด้วยเงินตราเออนะมีคนมาให้ความสนใจเยอะมีโอกาสว่าจะได้นั่งนับเงินแบบชิวๆนะมีลูกค้าลูกหาเข้ามามากมายมหาศาลมีคนช่วยเหลือนะติดขัดตรงไหนสัปดาห์นี้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือช่วงนี้ดวงดีมีเสน่ห์มากมายเหลือเกินทำให้ใครเห็นก็รักนะเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูลูกค้าลูกหาจะเข้าหาเยอะมีคนเมตตามีคนให้โอกาสดีๆทำให้คุณมีโอกาสดีๆทางการเงินเออ มีโอกาสจะมีคนคอย support ช่วยเหลือมีโอกาสว่าจะมีคนคอยให้คำแนะนำให้โอกาสดีๆให้โอกาสสำคัญนะทำธุรกิจนะถ้าเกิดว่าคิดจะทำพิเศษหรือรายได้หารายได้พิเศษในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าทำเลยมีโอกาสรวยเออ ใครรักคุณนายอย่าลืมคุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้โห รวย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 นะอ้าว กองสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้กันบ้างนะกองสุดท้ายกันแล้วนะคะอ่ะขอดมเพื่อชื่นความชื่นใจ รับพลังงานกันไปนะคะมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้เออ สามถึงสามใบเนาะกองละสามใบใบที่หนึ่งมาค่ะเอาละเอาละใบที่สองมาค่ะเอาละเอาละใบที่สามมาค่ะ โอ้โห อุ้ยมีโอกาสขยับขยายเติบโตโอ้โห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 เลยนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสำรับหนึ่งใบที่หนึ่งมาค่ะใบที่สองมาค่ะ ว้าวใบที่สามมาค่ะ เฮ้ย ขออีกขอขอกองนี้อีกสักอีกสักสองสามใบได้ไหมอ่ะเพื่อความชัดเจนโอ้โหรวยอีกแล้วเหรอโอ้ยหยิบได้รวยตลอดเวลานะโอ้โห อ่ะขออีกสักหนึ่งใบ โอเคโอเคโอเค ขอดูขอดูขอดูขอวิเคราะห์สักครู่นะคะ โอ้โห ทำมาค้าขึ้นนะ ดวงชะตาของคุณเนาะ เอ่อ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเจ็ดวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีเพราะว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เติบโตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เออ เจ็ดวันนี้เตรียมรับข่าวดีดูเหมือนกับว่าดวงชะตาดีคุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งความมั่นคงเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจการงานที่มีโอกาสว่าจะเจริญเติบโตก้าวหน้าเออ ดูเหมือนกับว่าเจ็ดวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีมีโอกาสอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะหรือนะถ้าทำธุรกิจมีโอกาสว่าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ค้าขายมั่งคั่งร่ำรวยนะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เงินจะไหลกองทองจะไหลมามีโอกาสมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินนะถ้าคุณมีหนี้มีโอกาสปลดหนี้ได้แบบงงๆเออแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันกันเลยทีเดียวนะการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสรวยแบบไม่ตั้งตัวเออ รวยแบบไม่ตั้งใจจะทำยังไงก็ไม่ได้ตั้งใจมันรวยเองเออมีโอกาสที่จะร่ำจะรวยมีโอกาสจะถูกหวยมีโอกาสจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ปลดล็อกสิ่งที่ติดขัดนะอาจจะหมดหนี้หรือสามารถปลดหนี้ได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนภายในเจ็ดวันนี้นะแล้วในเรื่องของความรักเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะได้เจอคนดีเจอคนที่เป็นสายเปย์เข้ามาสู่ชีวิตหรือเจอคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินทำให้เป็นคู่ทรัพย์ คู่สินคู่เงินคู่ทองนะคบกันแล้วทำให้ยิ่งรวยอ่ะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะอินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย